ก็สวัสดีนะครับ พบกับผมแดนนี่เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเซต auto run เก็บเงินกันนะครับ มันอยู่ในตำนานหุบเขามังกรนี่เองครับ มันจะเป็นโหมดกิจกรรมนะครับ เหลือเวลาประมาณ 16-17 วันด้วยกันนะครับ อันนี้ chapter 3 ยังไม่เปิดนะครับ มันจะอยู่ในอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็นโหมดยากนะครับ เป็นโหมดสำนักอยู่ในสำนักมันม่วงครับ ให้ไปที่ stage ที่ 3 ได้เลยนะครับ หรือคู่ต่อสู้ที่ 3 ก็คือหนอนเยลลี่ยักษ์นั่นเองนะครับ คุกกี้ที่ผมจะใช้นะฮะคือคุกกี้อัศวินนะฮะแม่งเอ้ย auto run จนตายเลย ไม่เป็นไรฮะใช้เพชรโชว์ไปเลยครับกูรวย <laughs> แล้วก็เพชรที่ผม อันนี้ใช้คิตตันโชว์เมื่อกี้ต้องเรียกว่าคิตตันผมพูดผิด เมื่อกี้ผมใช้คิตตันชุบขึ้นมานะฮะอัศวินตัวนี้นั่นเองนะครับ ไม่ต้องเสียดายครับ ใช้คิตตันนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ไม่ถึง 20 เม็ดเลยครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เพชรที่ผมจะใช้ก็คือ อันนี้เลยครับ เครื่องชั่งพลังงาน หรือตาชั่งพลังงานนี่เองนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจของนักแปรธาตุหรืออาเชมิสนะครับ ใช้คุกกี้ตัวนี้เลย ที่เห็นคือต้นโพสต์เขาจะใช้เพชรอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ หรือถ้าคุณไม่อยากเสียตังค์ก็ใช้ซาลาเปาแพนด้าก็ได้ครับ ซึ่งผมยังไม่ใช้นะครับ เพราะยังอัพไม่เต็มนะครับ 90 หน่วยเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเวล 15 ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตถึง 138 หน่วยเลยนะครับ ไปอ่านข้อมูลมา ถ้าผิดตรงไหนแย้งได้นะครับ หรือจะใช้เพชรฟีนิกซ์ก็ได้นะครับ จะมีขนนกฟีนิกซ์ประมาณ 3 วินาที ก็อีแมกมาที่โผล่ในเยลลี่ปกติตามด่านนั่นแหละครับ เก็บครบ 9 ครั้งนะครับ เอ้ย 9 อัน 9 อัน จะพุ่งนะฮะ จะได้ระยะทางแล้วก็ฟื้นคืนชีพด้วยนะครับ ประมาณ 5 หรือ 15 ก็ประมาณ 100 กว่านะครับ แต่จำไม่ได้แล้วว่า 100 เท่าไหร่ ประมาณ 110 ได้นะครับ ถ้าผิดตรงไหนก็อธิบายได้นะครับ ผมไม่รู้จริงๆ จำไม่ค่อยได้ละ แต่ แล้วสมบัติก็ ใช้ R3 อันนี้นะครับ ใช้ปาการังมุกน้ำแข็งครับ กรอบฟ้าครับ เก็บ ซึ่งจะบวกเหรียญด้วยอีก 15% ครับ แล้วก็ เพิ่มเหรียญ ทุกๆ 6 วินาทีครับ อัตรามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ และจำนวนเหรียญที่เพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับ ทุกๆ 6 วิก็ 500 เหรียญนะครับ ต่อไปก็หีบพลุเหรียญทองคำ สร้างพลุเหรียญในอัตรา 7% แล้วก็เพิ่มเหรียญ 10% ครับ แล้วก็นี่เลย เพิ่ม 100 เหรียญทองยักษ์ด้วยนะครับ บอกไว้ก่อน แล้วก็อันสุดท้ายก็กระปุกออมสินเยลลี่หมีนะครับ สมบัติ3ชิ้นนี้คือผมอัพเวลตันหมดแล้วนะครับ เสียตังค์ค่อนข้างเยอะอยู่กับสมบัติ3ชิ้นนี้นะครับ อย่ารีรอเลยครับ ไปวิ่งกันเลย บอกเลยนะครับ เซตนี้ auto run ภายไม่ถึง 3 นาทีแน่นอนครับ ผลัดจะใช้เป็นคุกอ้อส่วนผลัดจะใช้เป็นคุกกี้ตัวไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าจะไม่กดนะครับ ไม่ต้องกดวิ่งผ่านนะครับ ใช้อัศวินตัวเดียวเก็บตัง auto run ก็พอนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกดปุ่มกระโดดหรือสไลด์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ บอกเลยนะครับ เซตนี้จะเป็นเซต auto run แก้เบื่อได้ดีระดับหนึ่งเลยแหละครับ แต่ข้อเสียคือมันจะอยู่ในระยะเวลากิจกรรมเท่านั้นเองนะครับ หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทางเกมจะเอากลับมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ รอต่อไปได้เลยนะครับ แล้วบอกเลยนะผมชอบมาก ชอบเก็บตังค์ในด่านนี้ เก็บตังค์แบบขี้เกียจนะครับ ก็คือ auto run นี่แหละ แล้วก็เซตนี้นะครับ ตอนแรกผมไม่ได้ใช้เพชรตาชั่งพลังงานด้วยนะครับ ผมไปใช้เพชรไอเยติครับ เยติที่มัน ถ้าเพชรเยติแสดงความสามารถและเลือดคุกกี้จะไม่ลดลงนะครับ เหมือนเลือดคุกกี้จะแช่แข็งอยู่ประมาณสัก 2-3 วินาทีได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งเพชรตัวนั้นก็เวล 14 แล้วนะครับ เป็นเพชรระดับ Legendary นะฮะ ส่วนเพชรตาชั่งเหรียญนี่คือที่ผมจะใช้เพราะคิดว่ามันน่าจะหาง่ายนะครับ เป็นเพชรระดับแรเท่านั้นเองนะครับ เผื่อใครไม่มีนะครับ สามารถใช้เพชรนี้มาแทนกันได้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วเซตนี้ผมก็ขอขอบคุณจากทางต้นโพสต์กับคนโพสต์คนแรกนะครับ ที่เอาอัศวินมา auto run ในด่านนี้นะครับ ซึ่งถ้าเขาไม่เอามาโพสต์นี่คือผมไม่รู้เลยจริงๆนะครับ ว่าสามารถ auto run ในด่านนี้ได้นะครับ ขอบคุณเขาจริงๆนะครับ แต่เขาก็ใช้เพชรเยตินะครับ ไม่ได้ใช้เพชรไอตาชั่งเหรียญเหมือนผม ซึ่งเงินตอนนี้ก็ประมาณ 60,000 แล้วนะครับ เอ้ย 70,000 แล้ว 73,000 74,000 แล้วด้วย แล้วก็ ซึ่งตาชั่งเหรียญก็ได้ฟื้นพลังไปแล้วนะครับสำหรับเมื่อกี้ ซึ่งผมก็เห็นช้าไปเพราะว่าพูดเพลินไปหน่อยขอโทษนะครับ บอกเลยได้ตังค์เยอะแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้ 85,000 แล้วนะครับ ที่เรียบร้อย แล้วก็คุกกี้กำลังจะตายนะครับ ก็ได้ตังค์เท่าไหร่มาดูกันครับ 151,000 กันเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยครับ ถ้าดวงดีๆจะได้เงินเกิน 50,000 นะครับ ถ้าดวงมาตรฐานจริงๆก็ประมาณ 148,000 ถึง 149,000 นะครับ ก็สำหรับครั้งนี้นะครับ ขอจบการรีวิวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ